สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Say Hi สไตล์อาเซียนนะคะ อยู่กับกิฟต์ศิยาพรมาลัยศิริรัตน์อีกเช่นเคยค่ะ ต่อเนื่องกันนะคะเป็นวันที่ 3 แล้วค่ะ จากที่กิฟได้นำเสนอถึงเรื่องราวของสถานที่ซึ่งเป็นมรดกโลกนะคะ จากประเทศไทย อินโดนีเซีย วันนี้กิฟจะนำเสนอถึงประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ส่วนจะเป็นสถานที่ใดนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมากันกับ 2 สถานที่ของประเทศฟิลิปปินส์ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกค่ะ โดยเริ่มต้นกันนะคะที่กับอุทยานปะการังทางทะเลทุกบาตาฮะ อุทยานแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ 130,028 เฮกตาร์ มีแนวปะการังเหนือและใต้ เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในแนวปะการัง และสัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์นะคะ และยังเป็นที่อยู่อาศัยของนกและเต่าทะเลด้วย นอกจากนี้ยังมีผาหินปะการังใต้น้ำเก่าแก่ ที่มีความสูงถึง 100 เมตร โดยองค์การยูเนสโกยกย่องให้เป็นสถานที่แห่งนี้ เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเมื่อปีพ.ศ. 2536 แล้วค่ะ ต่อมานะคะที่อุทยานแห่งชาติแม่น้ำใต้ดินปวยโตปรินเซซาอุทยานแห่งนี้มีภูมิทัศน์ที่งดงามของภูเขาหินปูน และแม่น้ำใต้ดินค่ะ ที่ไหลผ่านถ้ำลงสู่ทะเล มีความยาวถึง 8.2 กิโลเมตร ถือได้ว่าเป็นแม่น้ำใต้ดินที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นตัวแทนของกลุ่มระบบนิเวศต่อเนื่อง แบบเทือกเขาสู่ท้องทะเลละค่ะ ซึ่งองค์การยูเนสโกยกย่องให้สถานที่แห่งนี้ เป็นมรดกโลกเมื่อปีพ.ศ. 2542 ค่ะ และนี่ก็คือ 2 สถานที่สำคัญ ซึ่งเป็นสถานที่มรดกโลกของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ทั้งทุกบาตาฮะ และปวยโตปรินเซซาวันพรุ่งนี้กิฟจะนำเสนอถึงเรื่องราวของสถานที่ซึ่งเป็นมรดกโลกที่ประเทศใดกันต่อนั้น ห้ามพลาดค่ะ ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ กับช่วงภาษาอาเซียนค่ะ สำหรับภาษาอาเซียนในวันนี้ ขอเสนอภาษาตากาล็อกของประเทศฟิลิปปินส์คำว่า อีบอน แปลว่านกค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ อีบอน แปลว่านกค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับรายการ Say Hi สไตล์อาเซียนได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ